ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CPUMe นะครับ พบกับผมเหมือนเดิมนะครับ ฝาง CPUMe กับรายการคอมสอนใช้ EP 3 นะครับ โดย EP นี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาทำ USB Boot Windows นะครับ ก็จะมีด้วยกัน 2 วิธีนะครับ เดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เดี๋ยวให้เราไปโหลดตัว Windows กันก่อนนะครับ โดยการเข้าไปโหลดตัว Windows ในเว็บ Microsoft ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ให้ใต้คลิปนะครับ หรือว่าพิมพ์ตามผมไปก็ได้ Windows 10 นี่นะครับ ทุกคนก็จะเห็นลิงก์ Download this image ของ Windows 10 ก็คลิกเข้าไปตัวนี้เลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ตัวข้างบนจะเป็นตัวอัปเดตตัว Windows ที่อยู่ในเครื่องของเรานะครับ ส่วนข้างล่างตัวนี้จะเป็นดาวน์โหลดตัว Windows นะครับ ให้เราคลิกเข้าไปเลยครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ก็ให้เรากดเปิดเลยนะครับ มาเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็ทำตามขั้นตอนเลยนะครับ พอมาหน้านี้ก็ให้ติ๊กตัวล่างนะครับ เพราะว่าตัวบนจะเป็นการอัปเกรด Windows ของเรานะครับ ตัวนี้เราก็เลือกนะครับว่าเราอยากได้เป็น Windows กี่บิต อยากได้เป็น ภาษาอะไรนะครับ ถ้าเราอยากได้เป็นภาษาไทยเราก็ติ๊กเครื่องหมายตัวนี้ออกนะครับ แล้วเราก็สามารถเลือกภาษาได้เลยนะครับ นี่ครับ ก็จะมี 32 บิต 64 บิต แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นมีทั้ง2นะครับ ให้เราไปเลือกลงตอนเราลง Windows นะครับ เมื่อเราเลือกเสร็จแล้วเราก็กด Next เลยนะครับ สองวิธีที่ผมว่านะครับ ก็คือตัวข้างบนจะเป็นการ ติดตั้งลงไปในแฟลชไดรฟ์ของเราเลยนะครับ ถ้าเรากดตัวข้างบนเราก็ต้องเสียบแฟลชไดรฟ์ลงไปในตัวเครื่องของเราด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเสียบแฟลชไดรฟ์ก่อนนะครับ โอเค เสียบแฟลชไดรฟ์เสร็จก็ให้เรา format แฟลชไดรฟ์ของเราให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก็ผมแนะนำเป็นแฟลชไดรฟ์สัก8 กิกขึ้นไปนะครับ หรือไม่ก็ 16 กิกยิ่งดีครับ เรียบร้อย ก็ให้เรากด next ไปเลยนะครับ แล้วเราก็รอจนมันเสร็จนะครับ ก็จะขึ้นอยู่กับตามอินเทอร์เน็ตของเพื่อนๆนะครับ ว่าเร็วมากน้อยแค่ไหนนะครับ ในการรอตรงนี้ โอเคครับ พอมันโหลดเสร็จนะครับ มันก็จะขึ้นหน้านี้นะครับ ขึ้นหน้านี้ก็แสดงว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถกด finish เพื่อเสร็จได้เลยครับ วิธีที่1ของเราก็จบลงไปแล้วนะครับ แต่ว่ายังมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ถ้าสมมุติว่าเรามีแฟลชไดรฟ์ตัวเดียว แล้วเราก็จะเอาแฟลชไดรฟ์ไปทำอย่างอื่นด้วย ไปก๊อปข้อมูลต่างๆ หรือว่าไปเก็บไปเอาโปรแกรมอะไรมาใส่นะครับ แต่ว่าแฟลชไดรฟ์ของเรามันเต็ม แล้วเราต้องลบหรือว่า format ตัวแฟลชไดรฟ์ที่เรา boot Windows ลงไปนะครับ เราก็สามารถโหลดตัวไฟล์ของ Windows นะครับ มาเก็บไว้ได้ แล้วก็นี่จะเป็นวิธีที่2นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ให้เราโหลดตัวไฟล์ของ Windows ลงมาก่อนนะครับ ปึ๊บ ก็เปิดเข้าตัวเดิมเลยครับ นี่นะครับ เมื่อขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะครับ ติ๊กตัวข้างล่างนะครับ แล้วก็กด next เลยครับ เหมือนเดิมเลยครับ แล้วก็เลือกไฟล์เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าถ้าเราโหลดโดยตรงจาก Microsoft นะครับ มันจะมีแค่ Windows 10 ให้เราโหลดนะครับ หรือว่าถ้าเราอยากลง Windows 7 Windows XP เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ตัวไฟล์ของมันไว้ข้างล่างนะครับ โอเค เดี๋ยวผมกดเหมือนเดิมนะครับ เป็นภาษาไทยเหมือนเดิม next นี่นะครับ พอมาถึงขั้นนี้เราก็คลิกตัว ISO ไฟล์นะครับ ก็คือจะเป็นไฟล์ของ Windows นะครับ ให้เรากดติ๊กข้างล่างแล้วเราก็กด next ต่อได้เลย แล้วเราก็เลือกพื้นที่ที่เราจะเก็บนะครับ เมื่อเลือกได้แล้วเราก็กด save กด yes แล้วเราก็รอเหมือนเดิมครับ รอจนมันโหลดเสร็จเหมือนเดิม ก็รอตามความเร็วอินเทอร์เน็ตของเพื่อนๆเหมือนเดิมนะครับ เมื่อเพื่อนๆโหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ตัวเป็นไฟล์ ISO Windows แบบนี้นะครับ จะเป็นไฟล์แบบนี้นะครับ นี่คือไฟล์ Windows นะครับ แต่ว่าวิธีนี้เราต้องใช้ตัวโปรแกรมเสริมช่วยนะครับ ก็คือโปรแกรม Rufus นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โปรแกรมนี้ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ ก็ให้เราเปิดโปรแกรมตัวนี้เลยครับ ขึ้นมาก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้นะครับ แล้วก็ ตัวข้างบนตัวนี้ก็จะเป็นเลือก ตัว USB ของเรานะครับ ว่าจะเป็นตัวไหน ผมเสียบไปตัวเดียวมันก็ขึ้นตัวเดียวนะครับ ส่วน select ตัวนี้นะครับ ก็ให้เราเลือกตัวไฟล์ Windows นะครับ ว่าเพื่อนๆเก็บไว้ไหน ก็จะมีเป็น Windows 10 ตัวเดียวนะครับ ที่ผมโหลดไว้ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยากได้ Windows 7 หรือว่า Windows อื่นๆนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ก็ให้เรากด Open เลยครับ เมื่อกด Open เสร็จนะครับ ก็ให้เราเลือกนะครับว่าตัว ที่เก็บข้อมูลของเรานะครับ มันเป็นแบบไหน มันเป็น MBR หรือว่า GPT นะครับ ก็ให้เลือก แบบที่มันสามารถลงได้นะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็สามารถกด Start ได้เลยนะครับ Start ก็รอจนมันโหลดเสร็จนะครับ นี่ผมก็รอมันโหลดจนเสร็จแล้วนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ USB Boot Windows ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถกดปิด ตัวนี้นะครับ กดปิด แล้วเราก็สามารถเอาไปเสียบลงคอมเครื่องที่เราต้องการที่จะลง Windows ได้เลยนะครับ ก็ถ้าใครชอบนะครับ หรือว่า ใครอยากให้ผมทำอะไรนะครับ ก็สามารถเม้นบอกผมด้านล่างได้เลย ก่อนจากกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อรอติดตามคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ